นี่ เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกระสิงนะคุ้นเคยนะครับทุกคน หลายๆช่องเขาก็เคยมา ที่นี่แล้วนะครับนี่นะครับตาแกอยู่นี่นะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก ของอะไรนะพวก
ห้องยาห้องยา
ห้องยาเหรอ นี่ทุกคน
นี่น่าจะเป็นห้องยา
นี่ มันเป็นพวก ของต่างๆนะครับห้องยาเนี่ยเป็นภาษาจีนนะ นี่มันเป็นพวกหม้อพวกไหพวกอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นใบสมุนไพรอะไรสักอย่างอ่ะ
เนี่ยเตาต้ม
สวยแล้วก็ ขลังมากทุกคน คือหนังเรื่องนี้ผมว่าลงทุนเป็นน่าจะ หลายหมื่นล้านนะ ไม่ใช่หลายพันล้านหรอกหลายหมื่นล้านเลยแหละโอ้สวยมากทุกคน บอกเลยว่าเข้ามาข้างในเนี่ยความรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบ แปลกๆอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนลองนึกดิถ้ามาแบบ คนเดียวในยามค่ำคืนเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น
คุกอะ
อ๋อคุกเหรอดูดิ
คุกขังเฉลยศึก
โอ้
นี่
นี่ทุกคนเดี๋ยวไปดู มืดนะ
ไม่เท่าไหร่
อ๋อคล้ายๆคุก ขังเฉลยนะทุกคน
เฉลย
นี่ โอ้นี่เห็นปะมันเป็นห้องเลยอ่ะ
นี่
นี่สวยมากทุกคน คือฉากเนี่ยเขาทำมาแบบ สมจริงมากเลยนะนี่ เราก็จะแบบ เขาแบบไปอยู่ในเนี้ย คนที่ติดคุกนะสมัยนั้นนะ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับก็สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนเลยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะครับทุกคน คือวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ ไปล่าผีเป็นอย่างใดนะทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยพามา ชมสถานที่ แห่งหนึ่งนะทุกคนในจังหวัดกาญจนบุรีนะ เป็นสถานที่ที่ตอนเด็กเนี่ย ผมเนี่ยเคยดูนะหนังเรื่องเนี้ย ก็คือเป็นหนังเรื่องพระนเรศวรนะครับทุกคนวันนี้ผมก็มาอยู่สถานที่ตรงนี้แล้วคือผมดูใน TikTok เนี่ยคือมันดังมากๆเลยนะครับสถานที่ตรงนี้แล้วก็มัน เป็นอะไรที่แลดูแบบ ขลัง แล้วก็มันแลดูเงียบสงบมากๆอย่างน้อยมันก็อยู่ ไกลพอสมควรนะทุกคนเพราะฉะนั้นนะวันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆทุกๆคนเนี่ย ไปเดินดูบริเวณรอบๆสถานที่เลยนะนี่มีน้องหมาที่อยู่ที่นี่ด้วยนะทุกคน ก็ยังไงก็ ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับวันนี้ เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็น ครั้งแบบที่ดีใจที่สุดที่ผมเคยมาแล้ววันเนี้ย คือขี่รถตามหากันแบบนานมากๆทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะ พาไปดูบริเวณรอบๆนะครับ ในหนังเรื่องพระนเรศวรนะที่เขามาถ่าย ทำสถานที่ตรงนี้นะทุกคนก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะมาถึงแล้วก็เห็นบรรยากาศคือแบบ ร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายตามองไปตรงไหนก็สวยงามมันมีความขลังมีความ มีเอกลักษณ์นะทุกคนก็ถ้ายังไงก็ไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะทุกคนไป ก็ถ้าเราเข้ามาเนี่ยทุกคนอันดับแรกเนี่ย เราจะต้องข้ามสะพานนะมาจากทางนู้นนะทุกคน มาแล้วก็ มาตรงนี้เลย นี่ รอบๆเนี่ยคือบรรยากาศแบบ มันสวยมากเกินที่ผมเนี่ย จะบรรยายได้นะครับ อีกอย่างก็ตื่นเต้นมากมาเป็นครั้งแรกด้วยทุกคนดูดิ คือมันสถานที่มันกว้าง มากๆนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับป๋าด้วยป๋าแกมาเป็นเพื่อนนะทุกคนจริงๆเนี่ย ผมเนี่ยอยากจะ มา เวลากลางคืนด้วยนะทุกคนแต่ว่ามันติดตรงที่ว่ามันเป็น ค่ายทหารนะครับกลางคืนเนี่ยเราไม่อยากมานะเดี๋ยวมันเป็นการ บุกรุกสถานที่ได้นะครับ แต่ถ้ากลางวันเนี่ย เขาอนุญาตให้เราเข้ามาเที่ยว มาถ่ายทำได้นะทุกคน นี่ เราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับสิ่งนะคุ้นเคยนะครับทุกคน หลายๆช่องเขาก็เคยมา ที่นี่แล้วนะครับ เราจะเจอกับสิ่งแบบนี้เลย มันกว้างมาก แล้วก็มันอลังการมาก ไม่รู้จะพูดอะไรเลยมันอธิบายไม่ถูกนะครับแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยคือแบบถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยผมว่าน่าจะ เอาเรื่องนะ เป็นอะไรที่ผมชอบมาก ที่ผมเห็นป้าแกเดินมาทางนี้นะ นี่นะครับป้าแกอยู่นี่นะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก ของอะไรนะพวก
ห้องยาห้องยา
ห้องยาเหรอ นี่ทุกคน
นี่น่าจะเป็นห้องยา
นี่ มันเป็นพวก ของต่างๆนะครับห้องยาเนี่ยเป็นภาษาจีนนะ นี่มันเป็นพวกหม้อพวกไหพวกอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นใบสมุนไพรอะไรสักอย่างอ่ะ
เนี่ยเตาต้ม
นี่อันนี้ก็น่าจะเป็น เตาสมัยโบราณนะทุกคนนี่
นี่ตรงนี้น่าจะเป็นห้องบดยา
ดูมีด
มีหม้อต้มยาหม้อยาทั้งนั้นนะ
นี่อันนี้น่าจะมีดนะนี่
อันนี้ท่าน
มีดน่าจะเป็นมีดหั่นอะไรสักอย่าง
ยานี่แหละ
นี่ล่ะนี่คืออะไร
เครื่องบดสมุนไพรไง นี่เดี๋ยวบ้านสาธิตให้ดู
อ๋อ เครื่องบดสมุนไพร
เขาก็จะนั่งแบบนี้ นั่งอย่างนี้ นั่งบดยาอย่างนี้
นี่ อ๋อ
นี่ นี่เขาก็เอายามาใส่
อ๋อเอามาใส่
นี่ เอามาใส่แล้วก็บดอย่างนี้
บด
นี่ อย่างนี้มันจะบดได้ละเอียดได้เร็วนี่แล้วเขาก็กวาดออกช่องนี้นี่มันก็จะเป็นผงแบบนี้เห็นไหม
อ๋อ อืม อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆอะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้เทียบไง
อ๋อ
ยาที่จัดเป็นเทียบไปแล้วไงเอาไปต้ม
อ๋อ
เนี่ย ก็คือไปแกะใส่หม้อต้มเลย
อืม
อันนี้ลูกประคบเนี่ยไว้ประคบ
แผลอะไรไปเนี่ย
เวลาโดนฟันมาสาหัสเนี่ยก็ประคบ
โห
นี่เป็นห้องยา
มันเป็นที่ถ่ายทำที่กว้างแล้วก็ถ้าเป็นสมัยนี้ก็เขาคงจะใช้เครื่องปั่นเลยนะทุกคน
ใช่
แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็ อย่างที่เรารู้ๆนะครับ
เนี่ยก็มียาดอง นี่หมอก็คงจะนั่งรักษาอยู่ในนี้
อืม
เนี่ยคนไข้มาก็จะคงจะนั่งตรงนี้ นี่เป็นตำรายา
อ๋อตำรา
นี่เป็นตำรายาด้วยเนี่ย
นี่เหรออ๋อมันเป็น
นี่เป็นตำราสมุนไพรเนี่ย
หนังสือจีนนี่
เราอ่านไม่ออกหรอก
อันนี้ก็น่าจะเป็นตะเกียงสมัยก่อน เดี๋ยว เราจะเดินไปดู ข้างในกันเลย คือแบบว่า มันอีกไกลแล้วก็มันอีกกว้างนะที่เรายังไม่ได้เดินเลย นี่ ไอ้ตรงเนี้ยมันไอ้ตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะข้างหน้าผมเนี่ย มันมีหลายคนแล้วนะครับที่เขามานะ ผมเองก็ จะเดินเข้าไปตอนนี้เลย แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย บอกได้เลยนะ น่าจะ เป็นอะไรที่ ตื่นเต้น
น่ากลัวแหละ
น่ากลัวถ้ากลางคืนอ่ะ เพราะว่าสถานที่เนี่ย มันกว้างนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น มันคืออะไรอ่ะ อันนี้พระพุทธรูปเหรอ
น่าจะเป็นชาติในโบสถ์ในวัดนั่นแหละ
อ๋อ นี่ มันแลดูสวยแล้วก็ ขลังมากทุกคน คือหนังเรื่องนี้ผมว่าลงทุนเป็นน่าจะ หลายหมื่นล้านนะ ไม่ใช่หลายพันล้านหรอกหลายหมื่นล้านเลยแหละ แต่ตอนนี้ช่วงเนี้ยมันเงียบ
เขาเลิกถ่ายทำไปแล้ว
มันเงียบมากคนไม่ค่อยมากันเท่าไหร่นะเพราะว่า อีกอย่างมัน เริ่มเก่าแล้วทุกคนแล้วก็บางคนเขาก็อาจจะมา บ่อยแล้วล่ะ นี่ โหสถานที่กว้าง กว้างแล้วก็สวยมาก เนี่ยตอนนี้ป้าแกรอผมอยู่นู่นนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินเข้าไปคนเดียว โอ้โหสวยมากอลังการมาก โอ้โหสวยมากทุกคน บอกเลยว่าเข้ามาข้างในเนี่ยความรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบ แปลกๆอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนลองนึกดิถ้ามาแบบคนเดียวในยามค่ำคืนเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ว้าว เงียบมาก นี่ทุกคนดูดิ เงียบมาก นี่ โอ้โหอลังการมากทุกคนดูดิ คือมันเป็นความรู้สึกที่ผมเนี่ยพูดไม่ออกนะ พูดวนไปวนมาอยู่นั่นนะเพราะว่ามันสวยจริงๆนะทุกคน นี่ มันเป็นความรู้สึกที่มันบอกไม่ได้ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับ สำหรับผมนะ นี่มันน่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ากลางคืนเนี่ยบอกได้เลยมีขนลุก นี่ดูดิความขลัง รูปปั้นแต่ละอย่างนะ ดูความขลังดิ นี่ ความขลังเอกลักษณ์นะดู สวยนะทุกคนสวยมากด้วย นี่ก็น่าจะเป็น ห้องน้ำ อุ้ยตกใจหมดเลยป้าเดินมา เห็นปะ เดินมาที่มืดๆ ป้าอะไรตรงเนี้ยมันคืออะไรอ่ะเนี่ยเป็นบ้านแบบเนี้ย
ตรงนี้ก็อาจจะเป็น
ที่พักป่ะ
วัดเป็นอะไรแหละ เป็นสำนัก
เงียบนะ ไม่มีใครมาเลยนอกจาก พวกเราสองคนนะครับ
ก็มันทรุดโทรมแล้วคนเขาก็เที่ยวกันพอแล้วไง
ใช่
ตอนแรกๆก็ตอนที่หมดกองใหม่ๆก็น่าจะ
คนมาเยอะ
คนเยอะอยู่ นี่คือทรุดโทรมแล้ว
คือแล้วสถานที่แบบเนี้ยมันไม่มีพวกเขาเรียกว่า นี่มาเลยเหรอ โอ้มันก็มีคนมาเที่ยวนะเหมือนทหารเลย นู่น ทหารหรือว่าคนน่าจะมาเที่ยวนะ
เออ ก็คงมีมามั่งอะ
ใช่มี บ้านตรงนี้มันน่าจะเป็นที่นั่งของ
ใช่
เขาเรียกที่นั่งของอะไรนะ
พระราชาไงเจ้า
พระราชาเหรอ เจ้าแผ่นดิน
เออเจ้าแผ่นดิน
อะไรแบบเนี้ย มันอลังการมาก โอ้ฉากนี้นี่แค่ตรงเบื้องหน้านี้น่าจะ หมดไปหลายล้านนะผมว่านะ
เออขึ้นไปได้
ผมคิดแบบนี้นะครับ โอ้ทุกคนสวยมาก นี่ อันนี้ก็น่าจะ อันนี้ก็โล่งๆไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ไม่รู้แต่มันมีเสียงก้งก้งเกล้งเกล้งก้งเกล้งเกล้งเกล้งเนี่ย ไม่รู้มันเสียงอะไร ไม่รู้มันอาจจะมาจากด้านนอกก็ได้นะครับ ทุกคน ก็ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ถ่ายกล้องหน้าแล้วก็ไปเดิน ดูห้องต่างๆนะ ข้างใน
ตรงนี้ก็เป็นฉากเรือนจำ
อ๋อตรงนี้เขาเรียกฉากอะไรนะ
เป็นคุกอะ
อ๋อคุกเหรอดูดิ
คุกขังเฉลยศึก
โอ้
นี่
นี่ทุกคนเดี๋ยวไปดู มืดนะ
ไม่เท่าไหร่
อ๋อคล้ายๆคุก ขังเฉลยนะทุกคน
เฉลย
นี่ โอ้นี่เห็นปะมันเป็นห้องเลยอ่ะ
อืม
นี่สวยมากทุกคน คือฉากเนี่ยเขาทำมาแบบ สมจริงมากเลยนะนี่ เราก็จะแบบ เขาแบบไปอยู่ในเนี้ย คนที่ติดคุกนะสมัยนั้นนะ
คุกหลวงอะคุกหลวง
นี่ประตู อุ้ยประตูหนักมาก โอ้ย ดึงไม่ออก
ตรงนี้เป็นคุกหลวง มันคุกใต้ดิน
สวยจัดเลยอ่ะ
จำลองฉากคุกใต้ดิน
ก็จริงๆเนี่ยมันกว้างกว่านี้นะแบบว่าเราเดิน เยอะกว่านี้คงไม่ไหวอะทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปกล้องหน้ากันดีกว่า เอากล้องหลังกล้องหลัง
ไปวน
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาพี่ๆทุกคนนะครับ ไปเดินดูรอบๆกำแพงนะ
นี่เป็นกลางคืนไม่กล้าเดินเนี่ยน่าหลอนกันนะ
ถ้าเป็นกลางคืนนี่บอกเลยไม่กล้าเดินส่งๆนะเพราะว่าที่มันกว้างมาก
ร้อนด้วย แล้วนี่ไปในค่ายด้วย สุดของค่ายเลย
ดูดิ ความเก่า ความขลังเนี่ย มันรวมอยู่ในที่ตรงนี้แล้ว ดูดิถ่ายจาก มุมนี้นะทุกคน มันสวยมาก คนลองดูจากมุมนี้ดิสวยจริงนะครับ มันมีทั้งความเก่าแล้วก็ความขลังเนี่ย จริงๆอ่ะมันเป็นสี ทองไง สีเหลืองสีทองแบบนี้มันทำให้ บรรยากาศเนี่ยมันไม่ค่อยน่ากลัว
นี่น่าจะ30 ปีแล้วมั้ง
น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้า 30 ปีผมก็ยังไม่เกิด
20 30 ปีแล้วมั้ง ตำนานสมเด็จพระนเรศวรนี่ โอ้นานอะ
นานนานมาก
ไม่รู้ภาคแรกออกตอนไหนเถอะจำไม่ได้แล้วอะที่เราติ
นั่นดิ และทุกวันนี้มัน
โอ้
รกแล้วก็
น่าจะ 30อะ สมัยอยู่สามพรานนู้นอะ
แล้ว มาตอนนี้มันรกแล้วก็ล้างไปแล้ว
พ.ศ. 40 20 กว่าปีละ40 กว่าแหละ20 กว่าปีมั้ง
ก็ทุกคนครับก็คลิปก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะเพราะว่าวันนี้ผม พาทุกคนมาสถานที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร
มีประวัติศาสตร์
ตำนาน หรือว่าประวัติศาสตร์ที่ เราเคยได้ดูกันบ้างนะทุกคน ผมเนี่ยเคยดูอยู่นะแต่ว่าผมจำไม่ได้หรอกคำว่าฉากไหน อะไรแบบนี้ทุกคนก็ยังไงก็วันนี้ก็ คงจะต้องขอลาทุกๆคน เพียง เท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมเนี่ยจะไปถ่ายหรือว่าไปบุกลุย สถานที่เฮี้ยนๆที่ไหนทุกคนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ
อันนี้จำลองเมืองพม่า
เนี่ยเหรอ
อืม ตรงนี้เป็นเมืองพม่านะหงสาวดี
อันนี้จะ อ๋อจำลองเมืองพม่า
อืม นี่เป็นสถานที่จำลองเมืองหงสาวดี
อ๋อ ก็ วันนี้ก็น่าจะฝากบรรยากาศกับพี่ๆเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่